นะ
ม ถ้าไม่ได้ยินใช่ไหมกดศูนย์ให้หน่อย
อ๋อ
ใช่ แต่ว่าคาดว่าน่าจะได้ยินนะคะ
แล้ววันนี้มีเพื่อนมีเพื่อนไลฟ์ไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องอยู่คนเดียวนะคะ
ถ้าไม่ได้ยินเขาก็กดไม่ได้หรอก
อ๋อ ถ้าไม่ได้ยิน เออใช่
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปเสร็จแป๊บหนึ่ง
โอเคได้ยินได้ยิน
เดี๋ยวไปช่วยไลฟ์
โอเค พี่วางถ่ายยังไงก็ได้ให้เราสูงได้ไหมอะ
ไหนอะช่อง YouTube ไม่ไม่เห็น อ่ะ สูงยัง
ใกล้ละใกล้ละอ๋อนี่ไง เปิดสดด้วย วันนี้นะคะ เปิดทั้งไลฟ์สดของ YouTube แล้วก็ทั้งเพจเลยนะคะ ใครเข้ามานะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเพื่อที่เป็นกำลังใจ
อ่ะกด sub ได้ไหม
กด sub ให้ด้วย ใครที่ดู TikTok อยู่
อ่ะ
เอ้ย ไม่ใช่ YouTube
กำลังรถนะครับ
ใช่
อ่ะ
โอเค เดี๋ยวอันนี้ขอตัวลาไปก่อน
เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนไปช่วย
โอเคขอบคุณค่ะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ขอตากล้องมาเป็นอ่าพิธีกรกับเราด้วย แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นแผนกถือไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วย ดีไหม ดีมากเลยใช่ไหมคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาตามแคปชั่นเลยนะคะ แคปชั่นในห้องเพชรยนต์นะคะ ก็คือใส่ใจได้แค่มองอยากจองเข้ามานะจ๊ะเหรอ อันนี้มันแบบเกินปุยมุ้ยอ่ะ ใครคิดเนี่ยแคปชั่นเนี้ย ตอนแรกเราตั้งว่า คิว แอนด์ เอ นะคะ คิว แอนด์ เอ ก็คือถามมาต่อไปนะคะ อยากรู้อะไรก็จะตอบให้เลย
มาดูเม้นต์
ขอดูเม้นต์นะคะ อ๋อ ตอนนี้ YouTube คนดูหนึ่งคนนะคะ แค่หนึ่งคนก็ดีใจแล้วปะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตรงอื่นกันบ้าง วันนี้พามาชมในส่วนของตัวรถเก๋งกันเลยนะคะ มากันที่คันแรกคันนี้เลยดีกว่านะคะ เป็นในส่วนของตัว Toyota Altis นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด วี นะคะ ใครที่หาอยู่นะคะ อ่า <laughs> รถพี่ อะไรนะ อ๋อ อันนั้นเขาเทสแตรเหรอ อ่า เดี๋ยวรอรอเสียงให้หายไปก่อนนะคะ โอ้โห กุญแจไม่รู้ กุญแจไม่รู้ พี่เอาแบตออกก็ดับแล้ว เอาแบตออกก็ดับแล้ว โอเค ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ พี่ไอเพชรยนต์ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ คนเดียวเลย คนอื่นเขาแบบมีลูกค้ากันหมดแล้ว เหลือแค่เราแล้ว ตอนนี้เป็นตัวเด่นเลยนะคะ บอกก่อนว่าถูกใจคันไหนจับจองนะคะ เพราะว่าตัวรถมีเพียงแบบว่าคันเดียวในโลกอ่ะ เพราะเป็นรถมือสองไง ทะเบียนนี้ป้ายนี้รถรุ่นนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่หาอยู่รีบเลยนะคะ โอ้โห คุณอะไรครับเนี่ย มีเดินผ่านกงผ่านกล้อง
อ่ะโอเคขอโทษกลับไปแล้ว
โอ้โห สรรหาเนี่ย หาทำไปหมดเลยนะคะ เรามาที่คันนี้กันเลยดีกว่าสำหรับคันนี้นะคะ ทะเบียนรถนะคะ ห้ากไก่ทอถุง แปดหกห้าห้า เป็นป้ายกรุงเทพนะคะ แบบนี้เลย
ครับแม่น้องแชมป์
สวัสดีค่ะแม่น้องแชมป์วันนี้อยู่กับเซลเอิญนะคะ <laughs> คันนี้นะคะได้ในส่วนของฟังก์ชันครบเครื่องกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟ นี่ปกติออติสนี่เขาจะเป็นไฟเกี่ยวกับ multi เนาะแต่ว่าคันนี้ หนึ่งจุดแปด ตัว V นะคะ ตัวท็อปสุดเลยนะคะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์ไปเลยนะคะ พร้อมกับไฟ daytime นะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย ลาดยาวแบบนี้ไปเลยนะคะ ลูกค้าขามาพร้อมไฟตัดหมอกนะคะ คู่หน้าติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เรียบร้อยเลย นี่ เรียบร้อยเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆ ใครที่แบบว่าอยากได้ออติสนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเรามีให้ลูกค้าเลือกเยอะจริงๆนะคะ ในส่วนของ Toyota Altis <laughs> เรามาดูในส่วนของ body ภายในคันนี้กันบ้างดีกว่านะ อุ๊ย ล็อกนะคะ ภายในคันนี้ถ้าลูกค้าอยากเห็นก็ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวส่งข้อมูลให้นะคะ
แปดนะเลขไมล์
อ่า วันนี้นะคะก็มาแย่งกันพูด
แต่ก่อนที่เราจะไปชมเนี่ย
แย่งกันพูดนะคะ เดี๋ยว slow ไปฝั่งนี้ ฝั่งนี้เขาก็จะรีวิวด้วย
โอ้โห
นี่เลย
รีคลิปคลิปใหม่เลย
นี่นี่เดินผ่านด้วยเป็นไงทำบ้าง
มันพูดพูดแทรกอ่ะแล้วมัน
อ๋อ เมื่อกี้เขาทำไว้ไง อ่า ฝากไว้ให้คิด เรามาดูนะคะ ในส่วนของตัวรถ Eco Car กันบ้างนะคะ Eco Car สำหรับตัวรถคันนี้ไหม ไม่ Eco Car หรอ Eco Car นี่ต้องเครื่องพันสองใช่ไหมอ๋อ อันนี้พันห้าเมื่อกี้มุก มุก มุกปะ ไม่มุก <laughs> ไม่มุกใช่ไหม ก็ตามไอ้นี่เลยนะ ต้องบอกก่อนว่า ตอนนี้นะคะ มีให้ คิว แอนด์ เอ นะคะ คอมเมนต์มา เดี๋ยวตอบให้เลย ลูกค้าอยากรู้อะไร ถามมาเลย เดี๋ยวเราตอบให้นะคะ รถมือสองคัดเกรด A รถสวยนะคะ บอกเลยว่าที่นี่คัดรถเกรด A ตัวรถสามารถเช็คสภาพได้ทั้งหมดเลยด้วย ลูกค้าจะเอาไปเช็คที่ศูนย์ด้วยก็ได้ถูกไหมคะพี่วัง อ่า พี่วังคุยกับเอิญหน่อยนะ สิบห้าคนดู โอ้โห รีวิวคนเดียว สิบห้าคนดูเลยนะคะเนี่ย รีวิวกับใครนะ รีวิวกับใครนะ อ่ะ ตะโกนมาว่า อ๋อ คุณแบงค์รีวิวบอกว่า รีวิวคู่กันนี่คนดูเท่าไหร่นะ สามคน โอ้โห เจ็ดคนอย่างเงี้ย อ่า วันนี้นะคะ อยากได้แบบพิธีกรเพิ่ม เอาคนนี้มาดีกว่า อยู่กับเราดีกว่า คนนี้ดีกว่า อ่า อันนี้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ เป็นน้องใหม่ไฟแรงนะคะ
สวัสดีครับ
คือ อ่า เอาไปเลยหนึ่งไมค์
อ่าครับสวัสดีครับนะครับเซลล์กาแฟนะครับ
ใช่ ค่ะ
สามารถติดต่อได้นะครับ หากใครสนใจติดต่อสอบถามรถที่เพชรยนต์นะครับ
อา
สามารถติด่ต่อผมได้เลยนะครับศูนย์หกสี่
โอเค
เก้าสองศูนย์ หกห้าสี่แปดครับผม
ไม่ได้ให้มาขาย วันนี้จะให้มาอยู่ด้วยกัน
ไม่มาอยู่ด้วยกันใช่ไหม แต่ว่าเราก็ขายไปแล้วอ่าโอเค
อ๋อ ใช่ มาให้มาอยู่ด้วยกัน อ๋อ ให้ขายด้วยก็ได้ อันนี้ต้องบอกก่อนว่ารีวิวสองช่อง
ครับผม
รีวิวทั้งช่องของเพจเพชรยนต์ด้วย แล้วก็ YouTube เอิญเอง
ครับ ครับผม
ขายของไหม
ขาย
เออ
ว่าแต่เราขาย อันนี้ก็
อ่ะ ฝากช่องหน่อย ฝากช่องหน่อยเฮ้ย
อาฝากช่องนะครับ ใครสนใจติดตามนะครับ
ฝากช่อง
เกี่ยวกับรถนะครับ รถเก๋งนะครับ รถน้อยๆนะครับ รถตัวเล็กๆ
รถเยอะๆดิวะ
<laughs> รถเก๋งหมายถึงว่าขนาดรถอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับติดต่อได้ในเออติดต่อ
อ๋อขนาดรถ ค่ะ
ติดตามได้นะครับที่ช่องนะครับยุทธคากาแฟนะครับ
อ่ะ used car กาแฟ
นะครับ S U S อ่ะ
อ่ะ
U S E D นะครับ
อ่ะ
แล้วก็คาแล้วก็กาแฟนะครับ
อ่ะโอเคได้เลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เดี๋ยวเราพามาชม body ตัวรถกันวันนี้
ครับผม
อยู่กัน สี่สิบ นาทีนะคะ ยาวๆ
ครับผม
โอเคครับผมทำไมเราต้องบอกว่า ใช่ค่ะ
อ่า
อ่าได้หมดอ่ะไม่ว่าจะค่ะหรือว่าครับอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ได้หมดได้หมด อ่ะโอเคนะครับ
อ่ะโอเค ลูกค้าหารุ่นไหนอยู่ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็จะมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูแบบยาวๆเลยเนาะ
ครับ ครับ
เรามาดูกันที่คันนี้กันบ้างไหมคะ คันนี้เป็นยังไงคะพี่กาแฟ
ครับ คันนี้นะครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นรุ่นสองพันสิบห้า
โอ้โห
นะครับ
สุดยอด
ตัวไฟนะครับเป็น Multi Reflector นะครับ
อือหือนะครับ
แล้วก็นะครับตกแต่งตรงกระชังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ
<laughs> ชอบ อ่ากระจังหน้าโครเมียมด้วยเหรอ
ใช่ครับ
กี่เส้นอะ
เส้นเดียวเนี่ยเรียอะไรเดียวใช่
เส้นเดียวใช่ไหมโอ้โห
แล้วก็เป็นตัวตรงโตโยต้าตรงนี้นะครับ
โลโก้โตโยต้าเลยโอเค
ใช่ครับผม
อย่างคันนี้นี่ทะเบียนสวยไหมคะ ถือว่า
ทะเบียนนะครับ สี่กทสี่สี่หนึ่งสาม นะครับสวยทีเดียวนะครับ
โอ้
เลข สี่ สองตัวนะครับ เลขแห่งคู่รัก เลขแห่งโชค และแห่งความรักนะครับ
อา
บอกเล่ยนะครับสำหรับตัวนี้
ถูกต้องเลย คันนี้ราคาสี่อ่าสามแสนสี่หมื่นเก้าพันค่างวดในการผ่อนอยู่ประมาณหกพันเจ็ดพัน
ใช่ครับผม
อ่ะออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ
ครับผม
เอกสารไม่ยุ่งยากด้วย
ใช่
อาชีพอะไรออกได้บ้าง
เกษตรกรบอกได้
อ่าข้าราชการออกได้ไหม
ได้ครับ
รัฐวิสาหกิจ
ได้ครับ
ร้านเสริมสวย
ได้ครับ
ร้านทำคอนเทนต์
ได้ครับ
ได้หมดเลยเหรอ
ได้หมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับทางร่างกายเราก็
ได้หมดเลยได้หมดเลยครับ
ทำได้หมด โอเค ยังไงนะคะเจ็ดที่นั่งได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมเลยไหม
โอเคครับผม
พาไปชมเลยไหม
พาไปชมเลยนะครับ
แล้วเราเอาของไว้นี่เลย
ครับผม
โอเค <laughs> ได้เลย
เนี่ยครับ
โอเคค่ะ ถ้าในส่วนของตัวเจ็ดที่นั่ง ตอนนี้เรามีรุ่นอะไรบ้างคะ
จุดที่นั่งนะครับ ก็มี Fortuner ตรงนี้นะครับ
ค่ะลองรถนะคะ
อ่าเดี๋ยวระวังรถก่อนนะครับ ให้รถเข้าไปก่อนนะครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้
อันนี้ต้องบอกก่อนว่ารถใคร รถบอส
เหรอ
โอ้โห รถบอสของเรา
เนี่ย
คันนี้ไม่ขายนะคะ
อันนี้
ระวังรถนะคะ
อ่ะ
อ่า ต้องบอกก่อนว่าของเรามีรถให้เลือกเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner Isuzu Mu X เราก็มีนะคะ มาที่คันนี้เลยไหม
ใช่อ่ะคันนี้เลย
รถเล็กไม่ขาย อยากขายรถนี้อะค่ะผม อ่ะอย่างคันนี้เป็นตัว
อ่า
Toyota Fortuner
ครับผม
สองจุดสี่
ครับ
สองจุดสี่ ขับสี่
อืม
อ่ะ ดูยังไงใช่ไหมว่า สองจุดสี่ หรือ สองจุดแปด
ใช่
ถ้า สองจุดสี่ ตัวนี้จะไม่มีที่ครอบเรดาร์ ตัวนี้จะไม่มี แต่ถ้าคันข้างๆเรานะคะ Toyota Fortuner สองจุดแปด
นี่
ถ้าคันนั้นอะคือเครื่อง สองพันแปด
ใช่
อ่ะ เรดาร์รอบคันเลย แต่ว่าคันนี้ คันนี้จะครบตรงที่ราคาเขาถูก คันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่
ครับผม
หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ
ครับ
ป้ายแดงบอกก่อนรอรถประมาณ หก เดือน หก เดือนหรือเปล่า หรือ สาม เดือน สี่ เดือน ห้า เดือน หก เดือนเลยอะ
แต่ถ้าเกิดมาที่นี่
ได้เลยจัดไฟแนนซ์วันเดียว
ได้เลย
อนุมัติได้เลยรับรถกลับภายในวันได้เลย
ครับผม ได้เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ใช่ ถ้าอย่างคันนี้ได้ปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์หกร้อย
ครับโหเลขไมล์แค่
หกร้อย
หกร้อยเองนะครับ
โอ้โห ไม่แท้ ไม่น้อย ไม่เดิมเพราะว่าตัวรถคันนี้เขาตากโชว์
ครับไม่ ครับผม
เอาไว้ตั้งโชว์ในห้องแอร์
อ่า
อ่า
รถไม่ได้มีไว้ขับ
ถูกต้อง มีไว้โชว์ใช่ค่ะ
มีไว้โชว์นะครับ
อย่างคันนี้เป็นรถ demo
อ่าครับผม
เขาเป็นรถ demo เขาเป็นลูกคุณหนู
อืม
แต่อยู่กับเราก็ อันนี้เขาเรียกว่าทดลองการใช้ชีวิต
ใช่ เอาเขามาทดลองการใช้ชีวิตก่อน
<laughs> ถูกต้อง อย่างคันนี้นะคะ ได้ไฟในส่วนของตัวไฟ คันนี้เป็นไฟ Full แอล อี ดี
อืม
ใช่ไหม ถูกต้อง ไฟ Full แอล อี ดี ได้ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี
อ่าครับ
เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีทั้งหมด สองตัว
สองตัว
ใช่ มีไฟ Daytime Timing Light ใช่ไหมคะ ไฟ Daytime นี่เลย ตากล้องของเราพยักหน้าบอกว่าใช่ใช่ใช่ คันนี้ได้กล้องรอบคันเลยใช่ไหมคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วย
อืม
เครื่อง สองจุดสี่ ขับขี่ปลอดภัยได้รถปีใหม่แนะนำคันนี้เลยนะคะ
ครับ
ซื้อสดได้นะคะ ซื้อสดรับรถกลับภายในวันก็ได้เหมือนกันนะคะ เตรียมรถไม่นาน เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ แล้วก็ทำสปารถขัดเคลือบให้นะคะ บอกเลยว่าวิบวับแน่นอน
ใช่
ถูกต้อง คันนี้ลูกค้าเอาฟรีดาวน์ได้ไหม
เรียวได้นะครับ
ได้อะแต่ว่าลูกค้าต้องมีรายได้ไปสองเท่าของค่างวด
ใช่ครับผม
ถ้าอันนี้ฟรีดาวน์อยู่ประมาณ ให้คิด ให้คิดเล่นๆสามหมื่น
เท่าไหร่ สามหมื่น
เออ ฟรีดาวน์
โอเค
ใช่ไหม ใช่ <laughs> โอเค คันนี้ฟรีดาวน์สามหมื่นลูกค้าต้องมีรายได้ประมาณสักหกหมื่นหรือเจ็ดหมื่นบาท ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ยิ่งถ้าลูกค้านะคะรายได้อยู่แบบ รายได้เกินอะฟรีดาวน์ไปเลยใช่ไหม
ใช่ รายได้ประมาณห้าหมื่นหกหมื่นใช่
ใช่ รายได้กี่หมื่นนะ
ห้าหมื่นหกหมื่น
ห้าหมื่นหกหมื่นโอเค โอเค
หมื่นขึ้นไป
อะไรนะ
หกหมื่นขึ้นไป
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 อ๋อตะกล้องเขาตะโกนมาแล้ว
นะครับ เออหกหมื่นขึ้นไปคันนี้ออกได้เลยเจ็ดหมื่นแปดหมื่นสบายเลยครับผม
ใช่เลย อ่ะ ถูกต้อง พาไปดูภายในกันบ้างไหมคะ
พาไปดูภายในกันบ้างนะครับตัวนี้นะครับ
อ่ะ ภายในกันดีกว่า
body นะครับก็ตกแต่งออกมาเป็นสีดำนะครับสีดำขาวนะที่โครงนะครับแล้วก็ตัวกระจกรอบตาตัวกระจกข้างตัวนี้นะครับก็เป็นสีดำนะครับ
ค่ะ ตอนนี้รอ
นะครับเรา
อ่า
พี่เอิญครับอ่า
เรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างดีกว่านะคะพี่คาเฟ่
ครับผม เป็นยังไงบ้างครับภายใน
ไหน ภายในของคันนี้นะคะ บอกเลยว่าออปชั่นครบเครื่องมากๆเลยนะคะ ออปชั่นครบแบบไหน เบาะหนังเดินด้ายตะเข็บสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าไหม ปรับไฟฟ้าคู่ คู่เหรอ
ใช่
อ่า ปรับไฟฟ้าคู่ไปเลยนะคะ
ครับผม
ยี่สิบ คนดู โอ้โห
เยอะมาก
ยี่สิบ คนดู โอ้โห เลยทีเดียวเชียวนะคะ ต้องบอกก่อนว่า YouTube YouTube นะ ดู สาม คนนะ คอมเมนต์คุยกันได้นะ อยากรู้ว่าใครเข้ามาดูนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ต้องบอกก่อนว่าขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกัน
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามกันมานะครับผม
ใช่ แล้วก็ขอบคุณในส่วนของคนดูของเราตอนนี้ด้วย
นะ
ใช่ ตอนนี้คนดูหายไปไหนแล้ว <laughs> อ้าว เปิดไม่ได้ แป๊บนึง
ไลฟ์อ่าอยู่นี่เนี่ยครับ
กลับมาแล้วนะคะ โอเค ได้เลย พี่คันนี้ พี่วนา ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะพี่
อืม ครับผม
ต้องบอกก่อนว่า ถ้าพี่แบบว่าไหวคันนี้ หนูก็จะแนะนำคันนี้ เพราะว่าใช้ได้ยาวๆเลยพี่ สิบปีอะอย่างต่ำ เวลาคนเราใช้รถนะ
สิบปีใช่
ใช้รถนี่ส่วนใหญ่กี่ปี หู
โห
อย่างเอาง่ายๆเลยอะไม่ว่าจะเป็นตอนเด็กๆอะเราจะมีแม่ใช่ไหมพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยอะแม่เราก็จะใช้รถกระบะเลย
ใช่
ตั้งแต่แบบเรียนอนุบาล
จนโตมาตอนนี้ก็ยัง
จนมหาลัยอย่างเงี้ย
เออ
ก็คือยังใช้รถรุ่นเดิมๆอยู่ก็คือแนะนำว่าคันนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่หารถครอบครัวไว้ใช้งานด้วย
ใช่ ครับผม ไว้ใช้กันยาวๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวนี้
อ่าใช่ อย่างคันนี้ได้ในส่วนของตัวจอ เป็นในส่วนของตัวจออะไรคะคันนี้
อืม จอทัชสกรีนครับ
อ่า ถูกไหม <laughs> พี่วางบอกอ่า
ครับ
ถูกต้อง คันนี้มาพร้อมแอร์ปรับ ออโต้
ออโต้นะครับนี่ออโต้เลยนะครับ
ออโต้เลย อ่าสำหรับคันนี้เขาเปลี่ยนในส่วนของตัว เขาเรียกว่าอะไรคะตัวนี้ มีใครทราบไหม
โหมดการขับขี่
อะไรนะ
โหมดการขับขี่
โหมดการ
โหมดการ
ได้
ขับขี่
ขับขี่เหรอ โอ้โห ฟังก์ชันครบจบมากๆเลยนะคะ โหมดการขับขี่ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ ที่เราสามารถที่แบบขึ้นเขาลงเขาไหม
อือฮึลง
อ่า
อือฮึ
อันนี้เอาไว้ลงเขา เอาแบบว่าไปใช้ขับต่างจังหวัดก็สบายเลยคันนี้
ใช่นะครับ
ใช่ไหม มาพร้อมกับตัวนี้
ขึ้นเขาลงเขานะครับเดินทะเลทราย
อ่า ใช่ คันนี้มาพร้อมที่วางแก้วสองฝั่ง แล้วก็มาพร้อมลายไม้แบบนี้เลย
อืม
เกียร์ออโต้
ลายไม้โอเคนะครับ
มาพร้อมกับโหมด ประหยัดน้ำมัน
ประหยัดน้ำมันนะครับ
แล้วก็ power อ่า
อืม
ครบเครื่อง มีตัวกันลื่นนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ขับขี่ปลอดภัยแน่นอน
ใช่พนักพิงแขนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเป็นเป็นหนังนะครับเดินตะเข็บสีแดงนะครับก็รับกับตัวเครื่องตัวอ่าภายในของเครื่องเลยนะครับแล้วก็มีที่ใส่ของกว้างทีเดียวนะครับตัวนี้นะครับกว้างมากนะครับเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัว่จริงๆนะครับใส่ได้บรรจุเยอะนะครับ
ใช่ เออเป็นหนัง อ่า โอเค ใช่ หูกว้างมากเลยนะคะ ใช อุ๊ย รถคันนี้นะคะเป็นรถบริษัทโตโยต้านะคะ
ครับ
มอเตอร์ ต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ไม่มีผู้ครอบครอง เพราะว่าตัวรถเป็นรถ demo ต้องบอกก่อน ก็คือจะยังไม่มีแบบว่านำบุคคลมาใช้งาน หรือว่านำบริษัทมาใช้งาน เพราะว่า
ครับผม
เขาเป็นรถที่ demo อ่ะ เป็นรถจอดโชว์
ใช่
แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้ warranty ศูนย์เหลือใครที่แบบออกรถกลัวแบบไม่มั่นใจแนะนำเลยนะคะ
อือฮึ
เพราะว่าคันนี้คงเหลือ warranty ศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นสมุดคู่มือนะคะ ก็อยู่ครบเลย ใช่ไหม
ครับผม ใช่
คู่มืออยู่ครบ คือมีวิธีการใช้งานแน่นอน บอกเลยว่าครบจบมากๆสำหรับ Fortuner คันนี้เนาะ
ใช่ครับเทียบมือหนึ่งได้เลยนะ
ใช่ หุยเทียบได้เลย แต่ว่าถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสใหม่อ่ะ
นะครับ
เนี่ย
เออถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสใหม่ก็บอกว่ามันก็เป็นตัวมือหนึ่งเลยอะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
ตัวนี้ก็ได้เป็น Toyota Fortuner สองจุดสี่ นะคะ Legender ราคา
ครับ
หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ปีสองพันยี่สิบ
ใช่
อ่ะ ไม่หกร้อยเจ็ดสิบแปด กิโลเมตรเท่านั้นเอง
ใช่ถ้าลูกค้าแบบเงินเดือนหกหมื่นห้าเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเนี้ยนะครับผมแนะนำเลยนะตัวนี้นะครับ
ใช j ใช่เลยค่ะ ใช่ เดี๋ยวเราพาไปดูคันที่ราคาไม่ได้แพงเท่าคันนี้กันบ้างไหม
ใช่อ่าโอเคไปเราไปดูกันเลย
อ่ะ ปะเราไปดูคันที่ไม่แพงเท่าคันนี้กันบ้าง ถัดมาเลยนะคะอ้าวมาแล้วนะคะ พี่หนึ่งของเรานะคะ ต้องคิดแน่เลยว่าทำไมไมค์มันเยอะจังใช่ไหม
ไม่อ๋อ
<laughs> สองเครื่อง นี่เรามาที่คันนี้กันบ้างไหมคะ
ครับมาคันนี้นะครับคันนี้เป็นตัว
คันนี้ตามป้ายเลย เขาบอกว่า
รถเข้าใหม่รอปรับสภาพ
ถูกต้อง ต้องบอกก่อนว่าขนาดอันนี้รถเข้าใหม่นะ ยังไม่ได้เก็บงานนะยังไม่ได้ปรับสภาพนะ
ใช่ ครับ ครับผม
ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นี่เงาวับมาก
อือหือ
ทั้งสีภายนอก
ทั้งสีภายใน
อ่า
ดูใหม่ทีเดียวเลยครับ
ถูกต้อง ใช่เลยนะคะ ตอนนี้นะคะคนดู สิบ ท่าน ขอบคุณมาก ๆ เลย เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของ
ครับผม
body ภายในคันนี้กันบ้าง
โอเค
บอกก่อนว่าคันนี้เป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว V นะคะ ปี สองพันสิบหก มาพร้อมกับตัวขับนะคะ ที่เป็นขับ สองอ่า
อือหือ
ตัวนี้ขับ สอง นะ ราคาเริ่มต้นนะคะ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
ครับ
อยู่ที่เลขไมล์อยู่ที่ปี ล้อเล่น อยู่ที่เลขไมล์อย่างเดียว
โอเค
ไมล์น้อย ราคาก็อยู่ประมาณ แปดหกเก้า แปดเจ็ดเก้า แต่ว่าคันนี้คร่าวๆน่าจะอยู่ประมาณ
ใช่
แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน
ประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ได้ไฟมาเรียบร้อยเลย ก็คือไฟ
ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ
projector อ่า และนี้อันนี้ ไฟ
Daylight
daytime
เออ daytime นะครับ
<laughs> daytime มาพร้อมไฟ
ตัดหมอกนะครับ
จาดหมอก
ตัดหมอกไม่ใช่จัดหมอก
นี่เราต้องแบบ จาดหมอก
ต้องจัดหมอกเหรอต้องตัดหมอกมันคือตัดหมอกนะครับ
ต้องจาดหมอกใช่ กระจังหน้านี้โครเมียมสามเส้นเลย โอ้โห
ใช่ใช่โครเมียมมาสามเส้นเลยนะครับตรงนี้
สวยๆเลยใช่
แล้วก็มีตาโตโยต้าตรงนี้ด้วยก็เป็นโครเมียมนะครับผม
ใช่ ข้อดีของสีบรอนซ์เงินเป็นสีที่ดูแลง่าย
ดูแลง่าย
ใช่ รักษาความความสะอาดง่ายที่สำคัญราคาก็ถูก
ง่ายนะครับ
ใช่ รถครอบครัวอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งาน เพราะว่า
ครับแนะนำตัวนี้เลย
โฉมหน้าใหม่แล้ว เราไปดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ
ครับผม
ต้องบอกก่อนว่าภายในของคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัว อ่ะ เดินมาก่อนเลยครับตากล้อง เชิญครับ อันนี้ภายใน
อ่ะ
ภายในของคันนี้นะคะ เป็นในส่วนของตัวเบาะหนังเหมือนกันเลย
เบาะหนังนะครับไม่ได้ออกสีดำนะแต่ออกสีน้ำตาลเข้มๆนะครับเหมือนไม้โอ๊กนะครับ
ใช่ ใช่ ไม้โอ๊กเลยใช่ไหม
ใช่ไม้โอ๊กเลยนะ
นี่นี่ อ่า
เบาะแบบได้เบาะแบบเออเบาะเบาะ
เบาะ
ปรับเบาะไฟฟ้าได้นะครับ
เบาะเอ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 เบาะเอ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 อ๋อ
เออ
เออเลย <laughs> คันนี้ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้าคนขับค่ะ
นี่นะครับ ใช
แต่ว่าคนนั่งจะเป็นปรับ
่นี่
พีรดา
มือ
เอฟซีน้องกาแฟ คือใครคือ
เอฟซีน้องกาแฟ
ครับผม <laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมเลยเหรอ โอ้โห ค่ะ อันนี้ได้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างคะ
อ่า อันนี้ได้ฟังก์ชันนะครับหน้าจอทัชสกรีนแน่นอนนะครับต้องมีนะครับแล้วก็เป็นอ่าปรับอ่าปรับแอร์ปรับอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
auto นะครับตรงนี้แล้วก็
ค่ะแอร์ออโต้ด้วย
ใช่แล้วก็ตรงนี้นะครับก็สวยมากๆนะครับเป็น
ค่ะ
อ่าเป็นลายนะครับลายไม้เหมือนกันเนาะแต่ลายไม้นี้ออกมาเป็นไม้โอ๊กนะคล้ายๆไม้โอ๊กแบบอารมณ์แบบใช่สีไม้โอ๊กสีอารมณ์แบบออกอะไรอะสีอารมณ์แบบ
โอ้โหลายไม้เลยใช่ไหมคะ อ่าสีไม้โอ๊กเลยเนาะ
ออกโทนแบบแนวตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยใช่ดูหรูมากนะครับพวงมาลัยตรงนี้ก็เป็นใช่ตรงนี้พวงมาลัยตรงนี้ก็เป็นสีไม้โอ๊กเหมือนกันตรงนี้ก็เป็น
ค่ะ อุ้ยตะวันตกเลยใช่ไหมโอ้โห เรียบหรูดูแพงเลยปะโอ้โห อ่า
อ่าหนังนะครับพวงมาลัย multifunction เลยนะ
ค่ะ ฟังก์ชันสองฝั่งเลย
สองฝั่งเลยนะครับกดได้จุใจมากนะครับสำหรับคนที่ชอบขับรถไกลๆอะไรเงี้ยเนาะ
จุใจเลยไหม โอ้โห ค่ะขับรถไกลๆขับใกล้ๆได้ไหม
ใช่ขับรถ ขับใกล้ก็ได้นะครับได้หมดนะครับเออได้
โอ้โหโอเคขับในกรุงเทพได้ไหม อ่า ขับต่างจังหวัดได้ไหม
ได้
เหนือใต้ออกตก
ได้หมดนะครับ
ได้หมดเลย ออกง่ายไหมคันนี้
ง่าย
ง่าย เออ ตอบไวๆดีวะ
ออกง่ายนะครับคันนี้
คันนี้ออกง่าย ใช่ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ไม่ว่าจะอาชีพอะไรบ้าง เกษตรกร ออกได้ปะ
ดูเค
เกษตรกรออกได้ไหม
ออกได้ไหม
ออกได้ดิ
ได้นะครับ
อ่ะเกษตรกร
ออกได้นะครับ
ข้าราชการ
ออกได้นะครับ
ข้าราชการตำรวจ
ออกได้นะครับ
ข้าราชการครู
ได้
รัฐวิสาหกิจ
ได้
บำนาญ
ได้
อ่า ถ้าเป็นข้าราชการบำนาญออกได้นะคะ ใช้เอกสารเป็นหนังสือรับรอง
ครับผม
ใบเดียวเลย
ใบเดียวเลยนะครับ
ใช่ ถูกต้อง แต่ต้องเป็นบำนาญนะ ถ้าบำเหน็จอะมาซื้อเงินสดกับเราแทน
ใช่ดูเอกสารตัวนี้กันว่ามีอะไรบ้างครับพี่เอิญ
โอ้โห พี่เอิญเหรอ
เออพี่เอิญ
โอ้โห บอกเลยว่าคู่มือเขาเยอะจริง
ใช่ครับ
นี่เขามีคู่มือการใช้งานระบบนำทาง ระบบนำทางก็คือตัวจอของเรานั่นเอง
อือหือ ใช่
บอกเลยว่าอ่านไปเลยนะคะ ลูกค้าค่ะทั้งเล่มก็ได้ คือลูกค้าทำเป็นเลย ถ้าลูกค้าอ่านเป็นนะ อ่านอ่านทั้งหมดพูดผิด อ่า คู่มือการใช้รถ นี่ครบเลย
ใช่แล้วตัวนี้ก็เป็น
ค่ะ
Book Service
Book Service
Big Book Service นะครั่บเป็นหนังเลยนะตัวนี้สวยนะครับแล้วก็มีเล่มดำตรงนี้ก็ยังใหม่อยู่เลยเนาะยังเหมือนยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่ตัวนี้เป็นเอกสารนะครับ
ใช อืม ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เลย แต่ต้องบอกก่อนว่าถ้าลูกค้าซื้อคันนี้หรือว่าจะออกคันนี้ออกแบบฟรีดาวน์นะ
นี่นะครับ
ผ่อนสบายเลย ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกเท่านั้นเอง ถ้าลูกค้ามีเครดิตดีนะ ต้องบอกก่อน แต่ว่าถ้าลูกค้าถามว่า อุ้ยน้องเอิญพี่ติดบูโรพี่ออกได้ไหม ออกได้นะ แต่ว่ามันอาจจะมีดาวบ้าง
อืม
ดาวบ้างค้ำบ้าง มันก็ต้องดูที่เครดิตของพี่ด้วย ถ้าลูกค้าไม่มีเครดิตซื้อคนเดียวได้ไหม ซื้อได้ ต้องดูเป็นว่ารายได้สองเท่าของค่างวด ที่จริงอ่ะอยากให้เป็น คิว แอนด์ เอ นะสำหรับคลิปนี้ เพราะว่า
เราจะได้ตอบทุกสงสัย
เผื่อลูกค้า อยากถามว่าอ่ะข้อดีของเราคืออะไรบ้างอย่างเงี้ย
ใช่
ข้อดีรถมือสอง
อืม
ข้อดีคือข้อแรกเลย ราคาถูก
ใช่ใช่ราคาถูก
ข้อแรกเลยราคาถูก ข้อที่สองอ่ะ ข้อที่สองคือถ้าเกิดแบบเปรียบเทียบกันก็คือเราอ่ะได้รถที่คัดเกรดขึ้นมาเทียบเท่ากับราคาที่เราไปดูมาอย่างเงี้ยก็ได้ สมมุติว่าเราไปดูแบบมือหนึ่งเลย
อืม
แต่พอแบบเราไปดูมือหนึ่ง อันนี้มันเป็นอยู่ที่ลูกค้าตัดสินใจนะ คือเราไม่ได้บูลลี่อะไรนะแต่ว่า
ใช่เราไม่ได้แบบ
ถ้าลูกค้ามีเงินก้อนสักก้อนหนึ่งแบบอยากจะซื้อทีเดียวได้ตัวท็อปอย่างเงี้ยอ่ะมาตัดสินใจดูก่อน
ใช่ครับลองมาดูรถดูก่อนนะครับบางทีคุณอาจจะได้ของดีโดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็ได้นะ
ใช่มาดูกับเราก่อน ถูกต้อง ใช่ ที่สำคัญของเราอ่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ดอกเบี้ยเริ่มต้นสี่ปีอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์
โอ้ใช่สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ถึงสามเปอร์เซ็นต์
โอ้โห แล้วบอกก่อนถ้าลูกค้ามีเครดิตที่ดีเรามีธนาคารรองรับให้กับลูกค้าด้วย
ครับผม อือฮึ
ได้สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ ห้า ปีสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะ ได้ ห้า ปีเลย ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะสำหรับตรงนี้
ไฟแนนซ์ของเรามีอะไรบ้างครับพี่
ไฟแนนซ์ของเราตอนนี้นะคะ ธนาคารหลักไม่ว่าจะเป็นธนาชาติเกียรตินาคินเอส
ครับผม ใช่
ซี บี กรุงศรีมีหมด
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเป็นธนาคารรองลงมาก็หลายธนาคารเลยนะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นพวกแบบ ทิสโก้เราก็มี
ใช่
เรามีทิสโก้รองรับให้ เรามีแบบ City Leasing เรามีหลายจุดอะเรามีทุกธนาคารที่ลูกค้าคิดว่าเราไม่มี
อือฮึ ครับผม
เรามีแน่นอน
ครับ
ถ้าลูกค้าอยากได้ไฟแนนซ์ไหนถามว่าให้เราเลือกดีกว่า เพื่อที่อะไรรู้ปะลูกค้าจะได้ไปทางที่ถูกแล้วก็ได้รถใช้งานด้วย
ใช่
ปะเราไปดูด้านล่างกันบ้าง เรารู้เลยนะคะ ว่าตอนนี้พี่กาแฟของเรานะคะ อยากจะสัมภาษณ์ใช่ไหม มา มานี่พิธีกร
ว่าไงครับอุ้ย
อุ้ยพิธีกรเขากล้อง
อ๋อได้นะครับ
อ่ะเชิญเลย
ไหนใครจะสัมภาษณ์
present หน่อย
อ่ะ present หน่อย
present สัมภาษณ์ไม่เราสัมภาษณ์ดิ
สัมภาษณ์อะไร สัมภาษณ์ว่า
เราอะสัมภาษณ์อยากสัมภาษณ์อะไร
ต้องสัมภาษณ์ประมาณไหน
สัมภาษณ์ว่าอะไรดีครับ
ได้หมดเลย
เออ
สัมภาษณ์ว่าอะไรดีคะ
ใช่
อ้าว <laughs> คิดไม่ออก
เอ้า ก็เขาจะสัมภาษณ์เราไม่ใช่เหรอ
สัมภาษณ์เราอ่ะใครจะสัมภาษณ์บ้าง
อ่ะ พี่แบงค์ถนัดรถแนวไหน
โอ้ถลัดถลัดรถแล้วไหล
ถนัดรถมอไซค์ดิ
รถยนต์สิ
อ่ะ
อ๋อรถยนต์เหรอ
เออ รุ่นไหน
<laughs>
ต้องถามว่าถนัดรถยนต์รุ่นไหน
รุ่นไหนใช่ รุ่นไหน
หรือว่ามีสเปคเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นไหน
ใช่
อ่าฮอนด้าก็ได้ครับ
อ่า Honda อ๋อ
ฮอนด้าใช่ไหม
ใช่
เป็นสาวก Honda อ๋อ
ใช่
โอเค
ฮอนด้าดรีม
โอเค
Honda Dream อ๋อ
ใช่
อันนี้เขาเรียกว่าไม่มี
อ้าวไม่มีเหรอ
มีไหม
มี
มีเหรอเออ
มี
มี เรานึกว่า Toyota Dream
ก็บอกอยู่ฮ อนด้าดี
Toyota Dream Toyota เอ้ย Honda Dream เดี๋ยวนะ นั่นมันมอไซค์ปะ
เออ
อู้เขาบอกว่ามอไซค์อ่ะ เออ เขาบอกมอไซค์อ่ะ ไม่มีนี่นะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี Honda แต่ว่ามีแค่โตโยต้า
ใครบอก
เอ้า มอไซค์มี Honda ด้วยเหรอ
แล้วที่ตัวเองขับอยู่มันอะไร
Honda ไง
เออ
เออ
แต่ไม่มีโตโยต้าไง โตโยต้ามันไม่เป็นแบรนด์ของมอไซค์ไม่เหรอ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าอะไรบอกว่ามอไซค์ไม่มีฮอนด้าแต่มีโตโยต้า
เออช่างมันเถอะไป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  เราไปดูคันอื่นดีกว่า แทนแทน
อ่ะพี่แบงค์อยากแนะนำรถคันไหนนะครับ พี่แบงค์อยากแนะนำรถคันไหน
ล่าสุดเป็นพิธีกรอยากดึงเข้ามาด้วย อ่ะ มา
อ่ะ ให้พี่แบงค์แนะนำดีกว่าสักคันนะครับ
ค่ะ
เลือกมานะครับ
ใช่ค่ะ ให้สักคันเลยใช่ปะแล้วไม่อยู่ไหนอะ
ไม่ไม่มี
มาอยู่นั่นไงตรงคอน่ะ
ไม่ไม่มี อ๋อ เอาแล้วอีกอันนึงอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
อ๋อ โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้เขารีวิวกันทั้งคู่หน่อยนะ ถือว่าช่วยช่วย
รีวิวอะไรอะ
ช่วยเรา อ่ะ เชิญค่ะ คุยได้เลย ไม่ว่าจะเป็นคุยอะไรก็ตามนะคะ
อ่ะตัวนี้เป็นยังไงพี่แบงค์
ตัวไหน
ตัวไหน
เนี่ย ข้างหลังนี่เลย
ถามว่ารุ่นนี้หรือเปล่า
แคมรี่ไง
เฮ้ย เราเราอยู่ใกล้บุคคลไม่ได้
Camry อ่ะ
อ่ะ
อ่ะเหรอ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเสี่ยง
ป่ะป่ะ
เรามาทางนี้ดีกว่า
เรามาทางนี้กันดีกว่ามาทางนี้ดีกว่า
มานี่มานี่ มานี่มานี่ อ่าอ่ามานี่ มานี่
เดี๋ยวผมค่อยกลับมานะตัวนั้น
ใช
ฝาก่ไว้ก่อน
อ่ะคันไหนอีก
บอกก่อนว่าช่วงนี้กระแสค่อนข้างแรง
กระแสอะไร
กระแสเกี่ยวกับว่า
ว่า
save คนหลังกล้อง
เออใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ต้องบอกก่อนว่ากระแสเขามาแรงมากเลยนะคะ
อืม
ใครเป็นคนออกกฎหมายมา
สำหรับตอนนี้ ไม่พร้อมเลยอ่ะ ไม่พร้อมเลย
คืออะไรไม่พร้อมเลย
ถามคำถามแบบนี้ ใครจะไปตอบได้ ใครออกกฎหมายมาอู้
ใช่ อืมใครออกกฎหมายมา
เราจะทราบได้อย่างไรเนาะ
อ่า
อ่ะคันนี้เป็นไงบ้างคะคุณแบงค์
อ่ะ โตโยต้า Vios หนึ่งจุดสอง ซี พี่แบงค์เริ่มครับ
อ่า
จึงอะไรนะหนึ่งจุดสองอะไรนะ
หนึ่งจุดสอง J
หนึ่งจุดสอ งอะไรนะ
J
หนึ่งจุดสองเหรอ อ่ะ โอเค
หนึ่งจุดสองไง
เขียนป้ายผิดหรือเปล่าเนี่ย
เออ
Vios มันเป็น หนึ่งจุดห้า
หรอแต่เขาเขียนมา
ใช่ สรุปว่านี้ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสอง
อยากรู้ใช่ไหมว่าหนึ่งจุดห้าหรือหนึ่งจุดสอง
มันมีแค่ หนึ่งจุดห้าเออ
ไม่มีหรอก เออ
เห็นไหมพี่วางบอกแล้วว่าไม่มี Vios หนึ่งจุดสองโอ้โห
หนึ่งจุดห้านะครับ
ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าช่อง YouTube จะไม่เคยเห็น EARN ออกมาเลยนะ เพราะว่าไม่มีคนถือกล้องให้นะคะมีใครอาสาก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
อืม
สรุปหนึ่งจุดห้า
มีใครอาสาถือกล้องให้ช่อง YouTube ได้ก็บอกได้เลยนะคะ <laughs> ตอนนี้บอกเลยว่า
อ่ะ
เงียบกริบเลยในส่วนของ
ไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ไป ไลฟ์ไปก่อน แป๊บหนึ่ง
ในส่วนของอ่า YouTube นะคะ คุยได้นะ
อ่ะเรามาดูสภาพเครื่องยนต์กันดีกว่า
ค่ะ
เขาบอกว่ารถมือสองเนี่ย
ค่ะ
เครื่องยนต์อ่ะ มักจะมีปัญหาใช่ไหม ดูของเราไหมว่าจะมีปัญหายังไง
อ่ะอ่ะเปิดห้องเครื่องเลยมา
ว่าดียังไงนะครับ เรามาดูของเรากันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วบอกก่อนว่า โอ้โห ยิ่งเครื่องโตโยต้านี่ขึ้นชื่อเลย ขึ้นชื่อเรื่องอะไรรู้ปะ
เรื่องชื่อเรื่องอะไร
ความทนสมรรถนะ
ความทนนะครับ
ความทนการใช้งานของเราเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะ มาพร้อมกับตอนนี้นะคะ หาที่เปิดไม่เจอนั่นเองนะคะ
พี่เอิญเปิดยังไงนะครับ
อ่ะ พี่เอิญเปิดยังไงอะเปิดให้ได้สิอยากรู้
อ่ะเปิดมาเปิด
อะไรอะ หาไม่เจอเนี่ย
อ่ะเจอแล้วนะครับ
โอ้โห ผู้เชี่ยวชาญชำนาญเขี่ยเขี่ย ใช่นี่เขียวนี้ใช่
อ๋อ อยู่ตรงนี้นะครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเครื่องยนต์เราให้ลูกค้าดูเลย
อืม
ไม่มีแบบว่าเลอะเทอะสกปรก เพราะว่าล้างมาแล้ว <laughs> ไม่ใช
ไม่มีน้ำมั่นรั่วน้ำมันหยด
เออเนี่ยมันไม่มีคราบพวกน้ำมันนะ
ไม่มีคราบนะครับ
ต้องบอกก่อน ของเราอ่ะจะมีการแบบว่า test รถก็คือสตาร์ทรถของแบบสตาร์ทรถที่เพชรยนต์เพื่อ warm ของตัวรถด้วยนะ
ใช่ทุกวัน
สมมุติว่าลูกค้าจะมองว่า อุ๊ย ที่นี่เขาจอดไว้เฉยๆหรือเปล่า
สามวัน
ไม่ดูแลตัวแบตหรือเปล่าไม่จริงของเราอ่ะจะใส่ขั้วแบตไว้ตลอด
อืม ไม่จริง
แล้วก็จะสตาร์ทรถทุกวันจันทร์พุธศุกร์
ใช่เรามีการสตาร์ทรถตลอดนะครับทุกอาทิตย์นะ
ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนั้นน่ะ สตาร์ทติดตลอดใช่
ครับผม
การดูแลรักษาเรามาดูเครื่องยนต์กัน ถ้าอย่างคันนี้นะคะ น้ำมันเครื่อง อันนี้เป็นซีลล้วน น้ำมันเครื่องต้องบอกก่อนว่าอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนหรือว่ายังไม่ได้ถ่ายก่อนนะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าซื้อของเรามีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคะ เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าของเรามีทำสปารถให้ก่อน ก่อนที่จะปล่อยรถออกให้กับลูกค้านะคะ
ใช่
ต้องบอกก่อนนะ อย่างคันนี้ก็สวยๆเดิมๆเลย body เขาเดิมจริง อย่างห้องเครื่องคันนี้เรามาดูหัวน็อตก่อน
หัวน็อตยังไงหัวน็อตไม่ขยับนะครับ
อ่ะ หัวน็อตไม่ขยับข้อดีก็คือคันนี้ไม่เคยทำสีฝากระโปรงรถ
ใช่
แล้วก็ ฝากระโปรงรถของ Toyota ต้องมีโลโก้ Toyota สลักอยู่ด้วย
นะครับ
อ่า ถ้าโลโก้ Toyota สลักอยู่เพื่อที่ให้ลูกค้าได้มั่นใจไปกว่าเดิมว่าคันนี้ไม่เคยถอดฝากระโปรง และไม่เคยเปลี่ยนฝากระโปรงด้วย
ใช่
ใช่ของเรานะคะเป็นรถคัดเกรด A นะ เป็นช่างมืออาชีพที่เข้ามาแบบคือไปซื้อรถมาให้เราถูกไหม
ใช่เราคัดสรรนะครับ
แต่ว่าคนที่เขาซื้ออ่ะเขาซื้อแบบตัดสดมาเลยนะ เขาไม่ได้เอามาผ่อนนะ
ใช่
รถที่จอดแบบเป็นร้อยคันในบริษัทหรือว่าเกือบห้าร้อยคันเนี่ย
สด
บอสเรานี่คุณวชิระณรงค์เพชรนะคะ
ใช่
ถ้าโอนถ้าโอนจองโอนบัญชีเดียวนะคะ
นะครับ
ต้องบอกก่อนนะ เพราะว่า
ใช่นะครับ
เพราะว่าของเราใช้แบบชื่อเดียวในการโอนจองมาอีกแล้วดูดิ
ใช่ครับผม
เขาเรียกประชุมแล้วไปประชุมเดี๋ยวไล่ต่อให้
ฮะ อ๋อเรียกประชุมใช่ไหมคะ
ที่วางเนี่ย
อ๋อโอเคได้ได้ได้
ไม่ผิดหรอ
<laughs> เดี๋ยวไลฟ์ต่อให้ใช่ไหม
บ่ายสามพอดีแล้วดิ
อ่ะ
โอเคได้ได้ได้เดี๋ยวเราไปประชุมก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวขออนุญาตให้ให้ใครแบบไลฟ์ต่อ
ให้คนอื่นไลฟ์ต่อ
ให้คนอื่นไลฟ์ต่อก่อน ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอิญปิดช่อง YouTube เอิญเลยแล้วกันเนาะโอเคขอบคุณนะคะ ไปดูรีรันกันต่อได้นะ
ครบหนึ่งชั่วโมงยังอะ